โอกาสครั้งที่หนึ่งนะครับ เอ่อ
หนูว่าทิ่มไปไหม
ท่านผู้การครับ โดนโดนผิวขององุ่นครับ ผมขออนุญาตดึงออกนะครับ
แสดงว่าคนกำลังทยอยกลับกันเนี่ยเพราะตอนที่เรามารถไม่เยอะขนาด
มันอยู่ทางซ้ายหรือทางขวา
ออกทางไปเชียงคาน แต่ถนนมันก็สี่เลนอยู่
เออเป็นช้างจริงๆหมอมีโอกาสสามครั้งครับ หมอรอจังหวะนะครับ
แต่ขามา มันจะจะหนักฝั่งนี้เนาะ
ไม่แน่ใจครับต้องขอดู วี เอ อาร์ ครับ
ผมว่าโดนนะเพราะว่าเพราะว่า
ว่าโดนครับว่าโดน
มันกระจายอะฮะ
ว่าโดนครับ
ซากยังติดอยู่บนผนังเลยอะ
ท่านผู้การครับ วี เอ อาร์ ยืนยันนะครับคุณหมอยิงแม่นมากครับ ช้างเชือกนี้ไม่มีแรงครับคุณหมอที่ไป สำหรับ ผู้สูงอายุ แบบนี้เพื่ออะไรคุณหมอครับ
เขาเรียกว่ากายภาพบำบัดค่ะ คล้ายๆกับไฮโดรเทอราปี เดี๋ยวเขาก็จะหลับในน้ำเลยค่ะ
โตตอบวี